สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kisaruch Channel อยู่กับผม Kisaruch โอวันนี้กับผมกับเกม Pokemon Black โอ้ย เอ้ย โอเค เรามาเล่นกันต่อเลยครับ จาก คลิปที่แล้วมั้ง เอ็มคลิปโปเกมอนคลิปที่แล้วเออโอเค เราหยุดตรงที่ตรงนี้ ไอตรงยาไอคนหน้าประตูมันเปลี่ยนไปไหนเราไปคุยกับมันดิ มา วัด ยิมครับ เจอยิมจนได้ อืม โปเกมอนยิม ได้อะไรอ่ะแฟตวอเตอร์ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ได้อะไร เดี๋ยวกดกดดูไง อ๋อจำได้จำไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน แฟตวอเตอร์แฟตวอเตอร์มันคืออะไร มันคือน้ำยาอะไรสักอย่างช่างแม่งเถอะ แล้วไอ้นี่คืออะไรนะครับผมไม่เข้าใจ อืม อ่ะ อ่ะอ่ะมันให้เหยียบเหรอ ธาตุน้ำตรงธาตุน้ำชนะธาตุไฟ เจ็ดเดถู ถูกได้ไงวะ ก็ มีตัวรอด้วยตัวหนึ่ง ไอ้ยูวิ่งมาเถอะ <laughs> กูขี้เกียจรอ โปเกมอนทีมอะไรแพทเทิร์นมาเถอะกลัวไต ไอ้หมาอีกแล้ว เดือนสิบเอ็ด ซื้อมา เอาไปกิน วอเตอร์ไปกินไฟ เออเอาอีกแล้วกูยังงงกับ skill นี้มันอยู่เลยมันคือ skill อะไร อ่า เทคไปดีกว่าเทคไปเทคแม่ง ตาก เทคกลับโอ้ย จะกินอีก โชอีกทีหนึ่งโอเค เออ ได้สี่ร้อยสี่สิบโอเค part นี้ก็กะแค่จะมาเคลียร์ยิมนี้แหละโอเค ไม่มีอะไรมาก อืมต่อไปธาตุพืช พืชแน่นอนพืชชนะน้ำ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวนะ แป๊บนึง ไม่ได้เล่นนานลืมไปว่ามีโปเกมอนอะไรบ้าง เอ้ยอย่าเพิ่งผมไปเด็กไม่หามีโปเกมอน มีอะไรฮอนฮอนคูอะไรไม่รู้มันช่างมันฮอนคูเรียกว่าฮอนคูแล้วกันเอามาจากไหนวะลืม อืม มันมีตัวเดิมมันเลยมั้ง ไอหมากันเลย ไม่ใช่ไอตัวแมวอ่ะ เออ กระรอก พี่กระรอกบินมา จะได้รู้สำนึกว่ามันจะเป็นยังไงท่าไหนดีจัดให้พี่กระรอกท่านี้เลยเป็นวิฟ โอ้ยมันโมโห เอาไปกินไปเยอะ หน้าสั่นโอ้ยแรง คิติคอน สองร้อยสี่สิบเปอร์ ได้ skill ใหม่ครับ แนวแนวรู้ดิ skill อะไร เจสเทน อะไรเทนโดเทนาโดเจเทนาโดอุ้ยเอามาไว้ท่าสองเลย ท่าสองเพิ่มแค่ดามพลังโจมตีใช่ไหมถ้าเกิดจำไม่ผิด แอนตายเทียนปื๊ด ได้อะไร เดี๋ยวท่าน้ำมันเล่นมั้งดีวะ ออกมาเลยแปมพอน ย่า เจอกับไอแมวแมวสีแมวสีม่วง ท่านี้คืออะไรนี่มัน วอเตอร์กัน กระสุนน้ำยิงไปเลย โอ้โหไม่ไม่เป็นไรเลย ตีแมว มันทำอะไรโอ้โหเจ็บ เจ็บ ธาตุมืด แล้ว skill ธาตุมืดคือโอ้ skill เลีย มันจะทำอะไรอะงง มีอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยควร โอ้โห มา โอ้โห ควรแข่งกันแล้วอ๋อ ยิงไปเลยกระสุนน้ำ ปัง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  เข้าไปหลายดอก มึงยังไม่ตายอีกเหรอวะ เอ้ย โอ้ย ดะโอ้ลดสถานะเราคืออะไร ลดอะไร ลดทุกอย่าง What the เลียหน้าเลียหน้ามันทีหนึ่งดิ แปะ <laughs> อืม จบแบบง่ายๆ ได้ตังค์มาสี่ร้อยบาท เอ้ยเดี๋ยวนะ โปเกมอนดูเลือกโปเกมอนเราดิ โอ้โห เดี๋ยวใช้น้ำยาให้กับไอ้ไอ้แพนแพมพอนก่อน มีไหม potion potion โอเค ได้แล้ว ต่อไปก็ท่าไฟสินะ ในที่สุดก็จะได้เจอกับ ไอ้นี่ยิมใหญ่ละมา มีคนเดียวเหรอวะ ใช่เหรอวะ ได้คำชื่ออ่า สตาริสตาริตันซิตี้โปเกมอนยิม อ่ะ แอมชิลิ ไอ ช่างแม่งเถอะไอไรเฮียอะไร อันนี้โปเกมอน ฉันอะไรธาตุน้ำเหรอ ชื่อเนม my name class อันนี้คาริอิม อันนี้ ชิแลนชิแลน อ่าช่างแม่งเถอะมาบวกกันเลยดีกว่า รับท้าบวกไฟไม่มีปัญหา ท้าไฟกันเลยหรือ เจ้าจะดูถูกข้ามากเกินไปแล้วนะ บรา ชิลิ เอาละครับการต่อสู้กันดูเดือด ชิลิเรียกโปเกมอนอะไรมาครับ เจ้าหมานี่อีกแล้วครับ เจอกับเซนิว่าหน่อยฮะเอ้ยถูกว่าเซนิว่า เซนิว่าเปิดท่าเวฟใส่เวฟทีนึง เดี๋ยวเรามาลอง skill ใหม่ทอร์นาโดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเพิ่ง เฮ้ย ถ้านี้มันหรือว่า เพิ่ม damage หรือเปล่า นั่น สเปคแอทแทกลด อุ้ยโดนเวฟไปเบาๆ ไม่เป็นไรหรอก ต่อไปก็เวนเบรก วีนีเวฟหรอ มันอ่านว่าวีนีเวฟหรือเวนเวฟวะ เรียกกูผิด ถ้าทนรีฟทอร์นาโดมันทำอะไรวะ เอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้โห คุณรัก คุณรักแอดฟัน สุดยอด อย่างนี้ก็คอมโบมหาโหดได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนี้มี good job เก็ตกรรมก่อน <laughs> ออกมาแผนพอน ท่าไฟมาแล้วครับ นี่ครับ ลิงท่าไฟจากลิง ลิงธาตุน้ำ ลิงนะ รับไปเลยกระสุนน้ำ ยาฮู เวลแค่เวลก็ต่างกันแล้ว บวกแอคแท็ก กับอะไรสปาร์คแอคแท็กอะไรไม่รู้มัน กระสุนน้ำแดกเข้าไป อร่อยไหมล่ะ รับท่านี้ไป เอ้ย เดี๋ยวลดลดกรอบเมื่อดีกว่า เอาอีกแล้ว มันคือ skill เหี้ยอะไรมัน attack มันจะทำอะไร ลด ลดเกาะ โอเค ลดเกาะฟูเลยเต็ม เอาไปเลยกระสุนน้ำ ขั้นสาม ยิงตังให้ โอ้ยทาไปยิงกันนะคนใส่แล้ว อย่าเป็นอะไรนะลูก ไม่เจ็บ โอเค ดีมาก really กระสุนน้ำเลย ได้ มีมีชีวิตรอด ขอกระสุนน้ำอีกรอบ สวยๆ ไม่ควรไปกับคนน้ำแข่งกันไงวะ โอ้ย เจ็บ เอาไปอีกรอบนึง โอเค จบแล้ว ไอเป็นฝ่ายชนะ ติง เปิดเปิมก็ขึ้นช้าจริง ยังมีอีกเนี่ย อ้าวชนะเลยเหรอ What the อ๋อแสดงว่าอันนี้เลือกแข่งกับใครก็ได้ รู้งี้ น่าจะเลือกธาตุ ดีๆหน่อย อะไรเลเวลยี่สิบมันจะได้อะไร เวลสิบสาม work up อืม เขาบอกให้เราไปเมืองต่อไปได้เลยที่แต่ว่าเราได้อะไรมาเดี๋ยวค่อยดู ไอ้ดูก่อนก็ได้วะ เราได้อะไรมาวะ เป็น skill มั้งนะอยู่ในช่องกระเป๋าเก็บ skill อยู่แล้ว ใช่ นี่เอานี่นี่นี่ เป็น walk up level มันคือ skill อะไรไม่รู้มันช่างมันเถอะ ไปกันดีกว่าแต่ว่ายังหาตัด skill ต้นไม้ไม่ได้เลย